เอาละครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jack WineNight Gamer กันอีกแล้ว วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม น่ารักน่ารักสบายๆนะครับ เกมวิ่งที่ทุกคนก็รู้จักกันนั่นคือ Talesrunner วันนี้ผมจะมาเปิดกล่องที่เก็บจากด่านนี่ครับ Unity Red เนาะวิ่งเก็บมาก็หลายวันเหมือนกันนะครับนี่ครับ สี่สิบ กล่องแล้วกัน เราจะจัด สี่สิบ กล่อง เดี๋ยวเราจัดเซตโชคกันครับ เรามีโชคทั้งหมด เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม นะ เราจะมาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้าง เป้าหมายของเราก็คือหมานะครับ หมาริเวอร์บู ในนี้จะมีดอกคือหมาริเวอร์บู สายตาแห่ง Blue river ผมพูดชื่อสลับกันขออภัยนะ ก็หมา Blue river นะครับ แล้วก็ไอเทมต่างๆ รวมถึงชุดตี superior ด้วย มา เรามาเริ่มกันที่กล่องแรกครับ ตุบ โอ้โห เงิน หนึ่งหมื่น บาท กล่องที่สอง อี พี หนึ่งหมื่น กล่องที่สาม ชุด superior ครับ ซึ่งผมมีครบเซตแล้วนะ ใครที่ต้องการหาสามารถหาได้จากกล่องสมบัติดันเจี้ยนหายากนะครับ มา อื้อหือ หมาเอ้ย หมาจงโผล่สิลูก หมาเอ้ย อื้อหือ สร้อยนี่ห้าสิบเอ็ดวันแล้วเด้อ โอ้ยาวิเศษครับ ดีครับ ยาวิเศษก็ยังดี โอ้โห ชุด superior สองรอบติด หมา โอ้โห ช่วยเหลือครับ อื้อหือ สร้อย dungeon อีกแล้ว หินเกิดครับ อื้อหือ ไม่ต้องห่วงตาย โอ้ หินเกิด อื้อหือ โอ้โห หมวกครับ เขาบอกเขาใช้สูตรนะครับ ไปที่ฟาร์ม โอเค เดี๋ยวเราไปที่ฟาร์มของตัวเองก่อน เขาให้ย้ายที่ครับ จะได้ไหมเนี่ย ภารกิจตามหาหมา อื้อหือ หินเกิด อื้อหือ หินเกิด อื้อหือ เงิน อื้อหือ อี พี โอ้โห ถุงมือ เอามาให้ครบเซตลูก เสื้อสามรอบติด ถุงมือสองรอบ หินเกิด ดวงตาแห่งริเวอร์บู เอ้ย Blue river ครับ อื้อหือ ผมมีแล้วนะ เปิดได้สามครั้งแล้ว โอ้โห อยู่สามเดือน ครั้งละเดือน ผมต้องการหมา โอ้ รองเท้าก็มาครับ อือหือ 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 โอ้โห สร้อยคอ อือหือ สร้อยคอ อื้อหือ หมาเอ้ย ความรู้สึก ความรู้สึก หมา หมา หมาอยู่ไหนถุงมือ ไม่ใช่ สามกล่องสุดท้าย อือหือ อือหือ กล่องสุดท้าย โอ้ ได้ชุดเกราะน้ำแข็งครับ อือหือ สี่สิบกล่องยังไม่ได้หมานะ ซึ่งผมเพื่อนผมเปิดได้แค่สิบกล่องเองมั้ง งั้น สำหรับคลิปนี้ใครชอบยังไงฝากกดซับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และมาพบกับการตามล่า <laughs> ตามล่า ตามล่าหาหมา อี พี สอง เดี๋ยวหาเวลาเก็บก่อนครับ บ๊ายบาย Good luck have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคนนะครับ รักทุกคนนะ ฝากกดซับเลย <laughs> บ๊ายบายครับ